ครับก็ <laughs> กำลังฟังพอดแคสต์ เป็นพอดแคสต์ที่ตอนหลังผมก็ฟังบ่อย Dark Horse Podcast ก็ จะได้ฟัง alternative view นะครับในเรื่องราวต่างๆที่ เรากำลังสนใจ <laughs> เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน ฮะ ก็ คือประเด็นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการ weigh risk การ ดูว่า ความเสี่ยงแค่ไหนมากความเสี่ยงแค่ไหนน้อยนะครับ ในเรื่องของ การที่จะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับถ้าพูดง่ายๆก็เป็นเรื่องของโควิดนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ประเด็นก็คือในหลายประเทศเนี่ยกำลังพูดในเรื่องของการฉีดวัคซีนซึ่ง ในลาตินอเมริกาเองก็ค่อนข้างจะช้านะฮะฉีดช้าไม่ได้เร็วมาก อย่างที่นี่ สามสิบล้านคนก็ฉีดไปล้านกว่า แค่นั้นเองกว่าที่จะฉีดไปจนถึงประชากรส่วนใหญ่เนี่ยฉีด นะครับ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันได้ในระดับหนึ่งเนี่ยก็ ก็ยังอีกนานอีกนานทีเดียวนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดว่าคนที่มีฐานะนะครับก็เดินทางไปอเมริกานะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมก็อาจจะคิดๆไปทางนั้นคือผมไม่ได้ <laughs> อยากจะไปฉีดวัคซีนในอเมริกานะก็คือบังเอิญว่าผมก็ อาจจะต้องมีธุระเดินทางไปแต่ก็ตอนนี้ก็ยังดูอยู่ว่าว่าเป็นยังไงนะครับก็ แต่ตัวเองอะคงไม่ฉีดหรอกนะครับถึงแม้ไปก็คงไม่ฉีดหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกผมก็ดูแลตัวเองด้านอื่นนะครับทีนี้ประเด็นประเด็นผมคิดว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนะฮะมี pressure จากหน่วยงานต่างๆในหลายประเทศนะครับว่าควรจะฉีดอะไรต่างๆนานาแต่ว่า แต่ละคนเนี่ยจะต้อง make informed decision หมายถึงว่าคือจะต้องตัดสินใจบนพื้นฐาน ของ ข้อมูลอย่างครบถ้วนน่ะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมก็มองว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็เลยทำให้คนที่คิดในเรื่องของ ก็ไม่อยากจะพูด conspiracy theory เนี่ยเขาก็เขาก็มองว่ามัน เป็นแบบนี้จริงๆนะครับพอพูดมากก็จะบอกว่า anti vaccine นะครับก็เนี่ยแล้วก็ เราก็จะเห็นแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะฮะว่าก็จะเริ่มมี vaccine passport เกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็จะมี list ของวัคซีนที่ ได้รับการ approve นะครับบางวัคซีนก็ไม่ได้รับการ approve ก็ไม่รู้ว่าจากเหตุผลอะไรนะครับทั้งในเรื่องของการเมืองหรือเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของ scientific method อะไรเราก็ยังไม่แน่ใจตอนนี้ ทุกอย่าง early แต่ว่าแนวโน้มไปทางนั้น แต่อย่างที่ผมฟังใน Dark Horse Podcast เนี่ยผมอยากจะ throw idea ให้ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ คืออย่าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดนะครับก็คือให้ให้ฟังข้อมูลรอบด้านแล้วตัดสินใจ แม้แต่ตัวผมเองพูดก็ไม่ต้องเชื่อผมใช่ไหมครับก็เป็นเพียงข้อมูลด้านหนึ่ง expert พูดก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ฟัง มี second opinion third opinion fourth opinion นะฮะฟังหลายๆด้านคือประเด็นก็คือว่าการฉีดวัคซีนเมื่อฉีดแล้วเนี่ยเราถอนไม่ได้นะมันฉีดแล้วก็ฉีดเลยนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องวัคซีนเขาก็มีเหตุผลที่ดีสำหรับผมผมฟังดูก็มีเหตุผลที่ดีนะครับแต่ว่าคือไม่ได้ discourage หรือว่า encourage ไปทางใดทางหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกก็แต่ละท่านก็ต้องคิดคำนวณในเรื่องความเสี่ยงนะครับมันก็ไม่มี absolute risk ไม่มี ไม่มีนะฮะในโลกนี้ไม่มี absolute มันก็ทุกอย่างมัน relative หมดอะ ฉีดก็ยังมีความเสี่ยงไม่ฉีดก็มีความเสี่ยงใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมค่อนข้างจะเป็นห่วงก็คือในเรื่องของ การที่ไม่มีการดีเบตกันอย่างแท้จริงนะครับในเรื่องนี้แล้วมันก็ทำให้เกิด conspiracy theory ขึ้นมาหลายคนก็มองตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมก็มองอยู่เหมือนกันผมก็มองว่าเออมันน่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐเมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับไอ้นั่นก็เราก็เห็นชัดว่าก็ก็มีส่วนเกี่ยวพันด้วยใช่ไหมครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐที่ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แล้วทีนี้การเลือกตั้งก็จบไปแล้วแต่แต่แต่เรื่องราวต่างๆก็ยังยังคงอยู่ใช่ไหมประเด็นต่างๆที่ที่ยังเป็นประเด็นค้างคาจากการเลือกตั้ง นะครับเรื่องแนวคิดในเรื่องของทุกเรื่องอะเรื่องของการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการต่างประเทศก็ยังยังเป็นแนวคิดที่ต่อสู้กันอยู่นะครับแล้วก็เนี่ย สังคมก็ยังมีแนวคิดที่ ที่แบ่งแยกอย่างน้อยก็เป็นสองฝ่ายใหญ่ๆใช่ไหมครับ พอเป็นโพล่าแบบนี้สองฝ่ายใหญ่ๆก็ ความคิดของคนที่สนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมองว่าอ๋ออีกฝ่ายหนึ่งพยายาม push ไอเดียตรงนี้โดยผ่านการร่วมมือกับ Big Tech โดยผ่านความร่วมมือกับ Big Pharma กับบริษัทยาระหว่างรัฐบาล เนี่ยก็ก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมัน น่า น่าสงสัยอะจนกว่าที่จะมีการพูดอะไรกันนะฮะ ก็บางบางครั้งผมก็ เฝ้ามองด้วยความ สนใจนะครับในฐานะที่เป็นนักการทูตแล้วแล้วผมคิดว่าคือในความเป็นนักการทูตเนี่ยเราจะต้องมี cutting edge information cutting edge intelligence นะครับมีการข่าวที่ดีนะครับมีการวิเคราะห์ที่ดี ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของเราที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็แน่นอนคือนโยบายภาครัฐเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่ทำไปใช่ไหมครับ ก็แต่ว่าในในสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ ในฐานะประชาชนเนี่ย ในฐานะประชาชนวันนี้ก็พูดในฐานะประชาชน แต่งตัวอาจจะ <laughs> ค่อนข้างจะตามสบายหน่อยวันนี้คือเพราะว่ามาทำงานคนเดียวนะครับวันนี้เป็นวันที่ผมให้น้องๆเนี่ยเขา work from home กันคือ วันอังคาร วันพฤหัสเนี่ยก็เป็นวันที่ผมอยู่ออฟฟิศคนเดียวนะครับแต่ก็งานก็เดินหน้าทุกอย่างนะครับก็ work from home ส่งอีเมลกันส่งอะไรต่างๆนานากันได้หรือถ้ามีงานด่วนก็ก็มาที่ออฟฟิศนี่เป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับผมก็ ก็อยู่ใน modus of operandi แบบนี้ทีนี้ อย่างบางทีเวลาผมไปทานข้าวตามภัตตาคารต่างๆ รีสอร์ทเนี่ยผมก็เห็นแน่นทีเดียวถึงแม้ว่าร้านอาหารก็บอกว่าจะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ capacity สี่สิบเปอร์เซ็นต์ capacity แต่ก็แน่นตาม capacity ที่ให้เนี่ยนะครับ ทุกคนที่ไปก็มีความสุขก็คือตอนทานอาหารนี่ก็ถอดแมสได้นะครับแล้วก็คุยกันก็ถอดแมสได้ก็เป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้จรรโลงใจอ่ะผมก็มองว่าก็จรรโลงใจ แต่แต่ถ้ามองแบบค่อนข้างจะ ติดตลกอ่ะก็จะมองว่าอ้าวก็เวลาทำงานวันทำงานก็ work from home กันใช่ไหมครับแต่เวลาไปร้านอาหารก็ไม่เห็นได้กลัวโควิดเลยใช่ไหม นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมก็มองดูอยู่เหมือนกันว่าแต่ละประเทศเนี่ย handle สถานการณ์แบบไหนแต่ด้วยความเป็นห่วง ในระดับไมโครนะครับเพราะว่าคนที่ไม่มีเงินเขาก็ไม่มีเงินจริงๆนะครับเราเดินออกไปข้างนอกเราก็เจอสภาพแบบนั้นจริงๆบางครั้งผมก็สงสารมากอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มาขอเงินเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินอยู่แล้วอาจจะเป็น เป็นคนที่มาจากเวเนซุเอลานะครับในลาตินอเมริกาทุกท่านก็คงรู้ว่าคนเวเนซุเอลาเนี่ย ออกมาจากประเทศเขาเพราะว่าเขาก็มีปัญหาทางการเมืองคือคือเราเนี่ยสถานทูตของเราจากตรงเนี้ยเราก็ cover ที่เวเนซุเอลาแต่ผมก็ยังไม่มีโอกาสเดินทางไปเวเนซุเอลาไปยื่นพระราชสารที่นั่นนะครับทางนู้นก็ยังยังเงียบอยู่ตอนแรกก็ติดต่อผมมาบอกว่า ถ้าถ้าผมพร้อมก็ก็ไปได้ใช่ไหมฮะพอผมติดต่อไปนะผมพร้อมอยู่แล้วนะฮะผมพร้อมเสมอ นะแล้วเพราะผมก็ไม่ได้กลัวโควิดทุกคนก็รู้ดีว่าผมไม่ได้กลัวโควิดทีนี้ผมก็พร้อมเสมอที่จะไปแต่บังเอิญว่าก็ก็สถานการณ์ก็ยังยังไม่ได้เปิดนะครับก็ยังไม่ได้เปิดก็ยังไม่ได้ไปทีนี้เนี่ยอย่างที่พูดเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นคน เขาก็ มายืนขอตังค์นะฮะบางคนก็แสดงแบบโยน ลูกบอลอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีบางคนก็เอาทอฟฟี่นะครับลูกอมเนี่ยมาขายนะครับก็เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ ร้านรวงที่ประกาศ ขายประกาศให้เช่าเนี่ยก็เยอะมากนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยมันเป็น irony อ่ะคือคนจำนวนมากที่อยู่ในฐานะเป็น informal worker เนี่ย ใน ใน informal sector ใช่ไหมครับพวก คนทำสวน คนขับรถ Uber อะไรต่างๆนานานะครับ หรือว่าแม้แต่แบงก์แบงก์เนี่ยก็ เป็น formal sector แหละแต่เขาก็ต้องเปิดห้างก็ต้องเปิดแต่ว่าในออฟฟิศต่างๆเนี่ยภาครัฐก็ก็ยัง work from home ใช่ไหมครับ คนก็วิ่งออกกำลังกาย <laughs> ไปตามถนนคนหนุ่มคนสาวนะครับ ไป ร้านทานข้าวก็ไปนะแต่ไม่ไปทำงานที่ <laughs> ที่ทำงาน <laughs> ก็ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นพูดแบบติดตลกอ่ะคือโควิดก็คงอาจจะร้ายแรงในที่ทำงานแต่ว่าในร้านอาหารคงไม่ร้ายแรง <laughs> อาจจะไม่ไม่มีการ transmit กันในช่วงทานอาหารก็เนี่ยนะฮะก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะ เป็นเป็นสิ่งที่น่าคิดผมก็พยายามดูดูเหมือนกันว่า มีใครที่ ประเทศไหนที่ที่ handle ได้ ดีเด็ดขาดก็ยังยังนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเป็น cycle บางช่วงก็ดีบางช่วงก็ก็ drop ใช่ไหมครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเผชิญอยู่แต่กลับมาสู่ประเด็นแรกของผมเนี่ยในเรื่องของ ยกตัวอย่างในประเด็นเรื่องไอเวอร์เมกตินเนี่ยนะครับซึ่งหลายคนก็พยายามคุยพยายามพูดแต่ประเด็นตรงนี้มันก็ถูก delete ออกไปจาก Facebook จาก YouTube ก็ต้องพูดตรงๆเพราะว่าคือ คนที่เขา บอกเขาก็บอกว่าเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงแต่ปัญหามันคือมันราคาถูกไปใช่ไหมครับมันราคาถูก ถ้าคนใช้ตรงนี้ในการรักษาโควิดก็ วัคซีนก็ก็ไม่เกิด ใช่ไหมครับ วัคซีนก็ไม่เกิด แล้วก็ก็มีหลายคนเขาก็พยายาม question ตรงนี้ วัคซีนที่บอกว่ามันมี มันมีผลดีเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้สถิติที่ว่าเนี่ยมันมันมันเป็นการ เล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่าเนี่ยมันก็เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็จะมี มี pressure ให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนนะครับในในที่ต่างๆก็แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะเมื่อฉีดแล้วก็ไม่สามารถที่จะถอนได้ใช่ไหมครับก็ก็ต้องติดตัวไปตลอดนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมก็ยังยังไม่นะครับ ผมคิดว่า ถึงแม้ว่าการเดินทางสำหรับผมในฐานะผู้ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะยากแต่ผมก็พร้อมที่จะ ที่จะ รับความ ไม่สะดวกตรงนั้นไปจนกว่าผมจะมั่นใจนะครับจนจนกว่าผมจะมั่นใจ ว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับแต่มันก็ยากแหละเพราะว่าภายในเวลาปีเดียวเนี่ยที่มีวัคซีนออกมามันก็คงยากที่จะไปบอกตรงนั้นโดยเฉพาะผลข้างเคียงในระยะยาวเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ยากที่จะพูดเพราะว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับการฉีดวัคซีนตอนนี้เขาก็มองว่า คือพูดง่ายๆในเรื่องของ ภูมิคุ้มกันก็จะมีเรียกว่า innate immunity กับ adaptive immunity ใช่ไหมครับเมื่อฉีดวัคซีนแล้วมันก็จะเกิด adaptive immunity ขึ้นมาซึ่งเวลา สมมติว่าได้รับเชื้อโควิดเข้าไปเนี่ย ระบบภูมิคุ้มกันก็จะไป ไปไป trigger วิธีการบางอย่างเข้ามาเพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันบางอย่างเข้ามาต่อสู้กับ เชื้อตรงนั้นใช่ไหมครับนั่นนั่นเป็นไอเดีย the whole idea แต่ประเด็นสำหรับบางคนก็คือว่าการทำแบบนี้ คือทำให้ เชื้อเนี่ยนะครับเขาก็กลายพันธุ์เขาก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยใช่ไหมครับแล้วก็ มันก็เป็นหลักของ หลักของ biology survival of the fittest survival of the fittest หมายถึงว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเชื้อที่กลายพันธุ์ ที่รุนแรงที่สุดจะ survive แล้วตัวนี้มันจะ handle ยากใช่ไหมครับ กีท แวนเดนบอชถึงพยายามพูดว่าไม่อยากให้ฉีดวัคซีนเลยอยากจะให้ stop แต่นี่เขาก็เป็นเป็นเสียงที่ พูดไปก็ไม่มีคนฟังตอนนี้ใช่ไหมครับ แล้วทำให้หลายคนที่พยายามฟัง alternative view เนี่ยก็มีความเป็นห่วงมากอย่างผมเนี่ยผมก็เป็นห่วงมากนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ prediction ของ Van den Bosch เนี่ย เป็นความจริงเพราะว่าถ้า prediction เขาเป็นความจริงเนี่ยก็โอ้โหผมผมไม่รู้ว่าพวกเราจะ handle กันยังไงนะครับถ้าถ้าสมมติว่าเขาผิดเนี่ยก็ดีนะฮะก็คือหมายถึงว่า สิ่งที่รัฐบาลต่างๆทำเนี่ยก็ก็จะช่วย alleviate situation นี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเขา predict ถูกเนี่ยก็ก็เราต้องดูแลนะครับว่าตรงนั้นยังไงก็เนี่ยคือวิธีคิดในเรื่องพวกนี้ผมว่ามันก็ต้องมีเหมือนว่าแบบ ทางทางออกให้ตัวเองใช่ไหมฮะทางออกให้ ในเรื่องของ policy นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าคิดเช่นกันก็ก็เป็นประเด็นที่ที่อยากจะ throw idea ตอนนี้นะครับส่วนเรื่องอื่นก็อ่ะพรุ่งนี้ก็จะคุยกันกับ กับ คนที่เขาชำนาญในเรื่องของวีซ่าระบบวีซ่าเพราะว่าคือพอ ยี่สิบแปด พฤษภา ที่เราไม่ให้กงสุลกิตติมศักดิ์ออกวีซ่าได้เนี่ยเราก็ต้องมีระบบนะครับไม่งั้นเขาต้อง คนที่อยากจะเข้าเมืองไทยก็ต้องบินเข้ามาที่ ลิมาใช่ไหมครับจากโคลัมเบียนะครับจาก เอกวาดอร์จาก โบลิเวีย นี่นะครับก็ก็ยากอยู่นะครับ จากเวเนซุเอลาก็ก็ต้องพยายามหาวิธีในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกำลัง มองดูอยู่นะครับตอนนี้ก็ วันนี้มาทำงานคนเดียวก็ทักทายก็พูดไปเป็น food for thought นะครับทุกอย่างที่พูดไปก็ เพื่อที่อยากจะให้แต่ละท่านนำไปขบคิดเป็นประเด็นต่างๆนะครับ สวัสดีครับ